สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ เป็นตัว Cruise Control นะฮะ ของเจ้า xl เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อ่า ตัวล่าสุดเนาะคือใช้ดีใช้งานดีมากนะ แค่เราแบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขี่ไปปุ๊บ ยืนพื้นปุ๊บ กดอย่างนี้เลย ปุ๊บ มันก็จะล็อกอย่างนี้เลยนะครับ พอจะออกปุ๊บ เด้งกลับ สบายนะครับ คือช่วยได้เยอะเลยนะ ผมลองไป test แล้วง่ายสบายด้วย แล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากให้ผม ทำรีวิวติดตั้งก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ มันก็ถอดง่ายๆเลยครับ แค่ปลดน็อตตรงนี้หนึ่งตัวเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็ได้เลย ในกล่องก็จะเป็นมาแบบนี้สั่งประมาณ สองสาม วันเนี่ยนะครับ ภายในกล่องก็จะมี คู่มือบอกนะครับ คู่มือบอก มันจะมีแบบบนกับแบบล่างนะครับ อันนี้ผมใช้แบบล่าง ถ้าแบบบนเนี่ยไอตัวหัวเขากับข้างล่างข้างล่างเขานะครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมกะว่าแบบบิดมาอย่างนี้ฟืบ ล็อกเลย แล้วเราก็กดอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้มาด้วย อ่า เป็น เป็นแผ่นยางนะครับ แผ่นยางสำหรับแปะตรงนี้แหละ เพื่อให้มันยึด อ่า เพื่อให้มันยึดกับตรงนี้ ยึดกับข้างๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากได้แน่นหนาแล้วก็ ล็อกหกเหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ถ้าอยากรู้ตรงไหนเกี่ยวกับ เจ้า Transalp เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หรือ xl เจ็ดห้าศูนย์ ก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอ่านทุกข้อความเลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง X พาเที่ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ